สวัสดีครับ ผมครูมนตรีเจียมพุทธา ครูประจำแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ทำหน้าที่พิเศษ ในตำแหน่งหัวหน้างานกิจกรรม นักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาเมืองชัยภูมิ งานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา มีหน้าที่ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้งกิจกรรมชมรมวิชาชีพต่างๆในสถานศึกษา จัดตั้งและควบคุมดูแลองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ซึ่งวิทยาลัยของเรา จะเป็นองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยหรืออวท และมีสมาชิกชมรมวิชาชีพของแต่ละแผนก และจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่สถานศึกษา สังคม ชุมชน และกิจกรรมต่างๆในวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ โดยคณะกรรมการอวทเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด โดยมีกิจกรรมหรืองานกิจกรรมเป็นผู้สนับสนุน การจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ในวิชาชีพของนักเรียนนักศึกษา และผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ให้สอดคล้องและเป็นไปตามนโยบายคุณธรรมพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ และตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งโครงการพัฒนานักเรียนนักศึกษาด้านบุคลิกภาพและมนุษยสัมพันธ์ ตลอดจนการควบคุมดูแลกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีวิสามัญและกิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร ส่งเสริมสนับสนุนกีฬา นันทนาการ ศิลปวัฒนธรรมในสถานศึกษา โดยกิจกรรมในแต่ละวัน จะเริ่มขึ้นที่กิจกรรมเข้าแถวในเวลา เจ็ดโมงห้าสิบนาทีจนถึงเวลาประมาณ แปดโมงสิบนาที หลังจากนั้นก็จะปล่อยให้ทำกิจกรรมส่วนตัวแล้วก็เข้าเรียนนะครับ กิจกรรมของแต่ละสัปดาห์ก็จะเริ่มกันที่คาบกิจกรรม ในวันพุธของทุกสัปดาห์ ในคาบกิจกรรมจำนวนสองคาบ เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ตลอดทั้งภาคเรียน จำนวน สิบแปด สัปดาห์ ซึ่ง จะแบ่งออกเป็น กิจกรรม นัดหมายนะครับ เป็นกิจกรรมนัดหมายของ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย หรืออวทของเราจะนัดหมายกิจกรรมตามวันเวลา ของ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และกิจกรรมที่สาม ก็คือกิจกรรมชมรมวิชาชีพ ซึ่งก็จะมี ชมรมวิชาชีพในแต่ละสาขาวิชา เป็นผู้จัดกิจกรรม เสริม ในทั้งหมด สิบแปด สัปดาห์ นอกเหนือจากกิจกรรมที่อวทรับผิดชอบ ครับ หน้าที่ของงานกิจกรรม ข้อหนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้งกิจกรรมชมรม ในสถานศึกษา สอง จัดตั้งและควบคุมดูแล องค์การวิชาชีพ ซึ่งวิทยาลัย อาชีวศึกษาเมืองชัยภูมิของเรา จะเป็นองค์การวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย มีชื่อย่อว่า ออ่าง วแหวน ททหาร ย่อว่า อวท และชมรมวิชาชีพแผนกวิชาต่างๆ ภายในวิทยาลัย สาม จัดกิจกรรมที่ เป็นประโยชน์แก่สถานศึกษา สังคม ชุมชน และกิจกรรมต่างๆ ในวันสำคัญ ทางศาสนา ชาติ และพระมหากษัตริย์ โดยคณะกรรมการ อวท เป็นผู้ดำเนินการ และมีงานกิจกรรมเป็นผู้คอยสนับสนุน โดยมีครูที่ปรึกษา อวท เป็นผู้ร่วมดำเนินการ สี่ จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณในวิชาชีพของนักเรียนนักศึกษา ในรูปแบบของชมรมวิชาชีพ ในแต่ละแผนกวิชา ให้สอดคล้อง และเป็นไปตามนโยบาย คุณธรรมพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการ และตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งโครงการที่ พัฒนานักเรียนนักศึกษาด้านบุคลิกภาพ และมนุษยสัมพันธ์ ห้า การควบคุมดูแล กิจกรรม ลูกเสือเนตรนารีและนักเรียนนักศึกษา และ นักเรียนนักศึกษาวิชาทหาร รวมถึงการส่งเสริมกีฬานันทนาการและศิลปะวัฒนธรรมในสถานศึกษา งานกิจกรรม ทำหน้าที่ เป็นต้นเรื่อง ของการผ่อนผันทหาร เพราะฉะนั้น นักเรียนนักศึกษาท่านใดที่จะผ่อนผันทหารให้มาติดต่อที่งานกิจกรรม ตั้งแต่เนิ่นๆ ช่วงปลายปี เดือนพฤศจิกาธันวา การเข้าร่วมกิจกรรม การเข้าร่วมกิจกรรม ต้อง เข้าร่วมกันทั้งหมด สาม กิจกรรม ในแต่ละภาคเรียน ซึ่งหนึ่งปีการศึกษาจะมีสองภาคเรียน การเข้าร่วมกิจกรรม ทั้งสามกิจกรรมนั้น กิจกรรมแรก ก็คือกิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธง ในเวลา เจ็ดโมงห้าสิบนาที จนถึง แปดโมงสิบนาทีโดยประมาณของทุกวัน ที่เปิดทำการเรียนการสอน กิจกรรมที่สอง กิจกรรมนัดหมาย จากคณะกรรมการอวท ตามวันเวลา ของวันสำคัญของชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ กิจกรรมที่สามเป็นกิจกรรมชมรมวิชาชีพของแต่ละแผนกวิชา ที่จัดขึ้น สอดแทรก กิจกรรมของ องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทยในแต่ละสัปดาห์ ดังนั้น ในสามกิจกรรม ต้องเข้าร่วม อย่างน้อยร้อยละแปดสิบ ของทั้งสามกิจกรรม รวมกัน เฉลี่ยออกมาแล้ว เมื่อสามกิจกรรมรวมกันนะครับ ถึงจะผ่านกิจกรรม หรือถือว่าผ่านกิจกรรม เมื่อใดก็ตาม การเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสามกิจกรรม มีกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งไม่ผ่านเกณฑ์ ตามที่กำหนด ก็จะถือว่า ตกกิจกรรมในแต่ละภาคเรียนหรือภาคเรียนนั้นๆ รวมถึงกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีวิสามัญด้วย กิจกรรม นักศึกษาวิชาทหารก็เช่นกัน ซึ่ง ในกิจกรรมชมรมวิชาชีพ กิจกรรมชมรมนักศึกษาวิชาทหาร และกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีวิสามัญนั้น ถือว่าในช่วงที่เข้ามา ต้นปีการศึกษานะครับของ นักศึกษาปวชหนึ่งและ นักศึกษาปวสปวสหนึ่ง กิจกรรมลูกเสือ และ กิจกรรม นักศึกษาวิชาทหารถือว่าเป็นกิจกรรมชมรม ซึ่งนักเรียนนักศึกษา ต้องเข้าร่วม ให้ผ่านเกณฑ์จึงถือว่าผ่านกิจกรรม เมื่อใดก็ตาม กิจกรรมทั้งหมด ไม่ผ่านเกณฑ์ ก็ถือว่านักเรียน ตกกิจกรรม เมื่อตกกิจกรรม กรณีที่ไม่ผ่านกิจกรรม ต้องทำยังไง กรณีที่ไม่ผ่านกิจกรรมทำอย่างไร ขั้นตอนที่หนึ่ง เมื่อ สิ้นภาคเรียนหรือ ท้ายภาคการศึกษาของแต่ละภาคการศึกษาหรือภาคการเรียน ก็จะมีการประกาศผลกิจกรรมโดยการ ประกาศหน้าบอร์ดที่หน้างานกิจกรรม ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา เมื่อนักเรียนนักศึกษาทราบว่านักเรียนไม่ผ่านกิจกรรมแล้วขั้นตอนแรกก็คือ รับใบคำร้องขอแก้กิจกรรม ที่งานกิจกรรม สอง กรอกใบสมัครคำร้องเพื่อขอแก้กิจกรรม พร้อมเสนอ ให้ผู้มีอำนาจลงนามหรือว่าเซ็นชื่อตามขั้นตอน สาม ยื่นคำร้องของแก้กิจกรรมเพื่อจ่ายค่าลงทะเบียนการแก้กิจกรรม ในอัตราภาคเรียนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต่อหนึ่งกิจกรรม ที่งานการเงิน สี่ ยื่นหลักฐานการจ่ายเงินค่าลงทะเบียนการแก้กิจกรรมณงานกิจกรรม เพื่อ ห้า เข้ารับการปฐมนิเทศ ถึงขั้นตอนและแนวทางการแก้กิจกรรม หก เสนอโครงการและดำเนินโครงการการแก้กิจกรรม เจ็ด ส่งรายงาน ผลการแก้กิจกรรม เป็นรูปเล่มรายงาน แปด รอฟังผลการแก้กิจกรรม เมื่องานกิจกรรมประกาศ ก็สามารถที่จะทราบได้เลยว่าแก้กิจกรรมผ่านหรือเปล่า ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ การแก้ การเข้าร่วม มันก็มีขั้นตอน ดังนั้น นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านในวิทยาลัยอาชีวศึกษาเมืองชัยภูมิ
เวลามันอยู่ไหน
จำเป็นต้องเข้าร่วมกิจกรรม ในแต่ละภาคการเรียน เพื่อได้รับผลการประเมินว่าผ่านกิจกรรม ซึ่งเมื่อผ่านกิจกรรมก็จะเป็นผลต่อผลการเรียนหรือ ผลการจบการศึกษาใน ระดับปวชและระดับปวส ดังนั้น การเข้าร่วมกิจกรรม สำคัญ นะครับ ต้องผ่านเกณฑ์ถึงสามกิจกรรม ถึงจะถือว่าผ่าน งานกิจกรรมนักเรียนนักศึกษา ก็ มีเรื่องชี้แนะแล้วก็เรื่องแจ้งให้ทราบเพียงเท่านี้กับผม หัวหน้างานกิจกรรม สวัสดีครับ